โอ้หอมพี่น้องน่ากินมากเลยมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นเล็กพี่น้องพุ่นน่ะโอ้หอม อื้อหือ มากินน้ำกันครับอ้าวสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาสู่พี่สู่น้องกินพี่น้องเอ้ย กับกะปิพี่น้องนี่ อื้อหือหอมเหมือนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปรุงเนาะครับมักไผมักมันผมมักกินจังซี่เนาะครับอ้าวพี่น้องอยู่จังหวัดใดแน่คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับเบิ่งอยู่จังหวัดใดแน่ ซุมื้อนี้ YouTube มันปิดกั้นแล้วพี่น้อง ผมไปเบิ่งคอมเมนต์ก็มีแต่พี่น้อง เอฟ ซี YouTube หรือ Facebook แฟนเพจนี่ล่ะเม่นกันเอง ไอ้คือแบบ มีแต่ไอ้คนเบิ่งคนเฮ็ดคลิปนำกันนะครับมาเม่นกันเองเอ้าพี่น้องซอยกันคอมเมนต์ซอยกันทำมาหากินครับพี่น้อง ติดตามผมมาผมก็ติดตามให้สุผู้สุคนเด้อครับผู้ใดคอมเมนต์ มา นี่ปรุง ผมสิมักสมๆจักหน่อยนะพี่น้องบักพริกหน่วยบักพริกอันนี้โอ้ได้มากัน หลาย มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้นี่ อื้อหือ มักหวานใส่หวานพี่น้องน้ำตาลเราตำมักเนาะครับ โอ้มันเป็นน่ากินมากเลย ป๊าด คือสิอืดแล้วเนาะได้มาสักพักหนึ่งแล้วนี่ นี่แหละครับพี่น้องมันจังได้หลายอยากกินก๋วยเตี๋ยว ให้มันอืดๆก็ มันได้หลายจงให้มันอืดเด้อมันจังได้หลายพี่น้อง หวานไป ใส่ไปเลย หิวบ่ครับหิวบ่ มายั่วพี่น้องได้มื้อนี้ ว้ายสุดยอดแล้ว ผักพี่น้อง นี่ หมักทั่ว ใส่จังซี่เลย นี่ โอ้พี่น้อง แต่ว่า ใส่จังน้อยก่อน ผมสิมักสมๆเข้มๆ มันได้ไหล โอ้ สุดยอดพี่น้องเฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่ง อือหือ อือหือ เข้มปีเลยตอนกะปิ เนื้อเปื่อยพี่น้อง มาบัดนี้แซ่บแล้ว นะพี่น้อง นี่ ขึ้นใหญ่แท้ละ อือหือ อือหือ ข้าก็บอกอมโอเด้อพี่น้องอู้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 มันเนี่ย กินเอ็น เนี่ย รถดินเพิ่นแล่นขนดิน อือหือ ผมสิมักกินแต่เส้นเล็กเนาะพี่น้องเนาะกะปิ ใส่กับกะปินี่สุดยอดเลย อือหือ แมงวันกระไรพี่น้อง สุดยอด ต้องไปหากินแล้วพี่น้องแซ่บมั้งเดียว อืม อ๋อมันสาใจเลยพี่น้อง อืม มันไม่เผ็ดได้หรอกพริกมันจีหรอกพี่น้องหอม อืมขอโทษเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวนี่ผมกินได้หลายคักเด้เป็นอาหารที่ผมมักแฮง สั่งพิเศษเลยพี่น้อง อื้อหือ บ่มีคนแย่งกินมื้อนี้พี่น้อง น้องรักกับบ่ทันตื่น นี่ว่าบ่พริกบ่เผ็ดเริ่มแล้ว ว่าผมกินเบิดบ่พี่น้อง อืม แซ่บคือเก่า กินจักเทื่อก็แซ่บ ปาดคำนี้ เบิดแล้วบักพริก ก็เป็นสั่นๆวะมือวะบ่ได้ถอนวะ อืม อืม อื้อหือ กิน เดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมกินมาเบิดมื้อนี้ผมสิกินให้เบิดให้เบิ่ง ถ้วยใหญ่มากเลยครับเพี้ยแต่เบิ่งในกล่องมันอาจสิเบิ่งเล็กน้อย โอ้ขี้มูกเลย คันบ่มีผักมันก็บ่แซ่บนะเนาะก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง อื้อหือ อืมพี่ดูพี่ นึกว่ามันเบิดแล้ว อื้อหือ อืม ว้า อื้อหือ เบิดจนได้พี่น้องเนี่ย น้ำตาไหล บ่ได้เผ็ดบักพริกนี่นะเผ็ดบักพริกในอันนี้ บักพริกผง อืม อื้อหืออย่าด่าผมเด้อครับคลิปนี้ กินให้พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย ขออนุญาตเช็ดปาก ผ้าเช็ดชูบ่ได้เอามา นี่ ขอโทษพี่น้องน้ำเด้อครับ มื้อนี้ก็พ่อไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับ ติดลมอยู่ การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับขอบคุณทุกคนในการติดตามครับ